มาตรการจ่ายเงินเยียวยาผู้ถือบัตรคนจน และมาตรการช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ วันนี้ 4 มิถุนายน พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เกษตรกร ผู้ที่ลงทะเบียนเว็บเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ และกลุ่มเปราะบางจะต้องรอลุ้นคอยฟังข่าวดีนะคะ โดยกระทรวงการคลังมีวาระการประชุมกับคณะกรรมการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ โดยมีปลัดจาก 10 กระทรวงเข้าร่วมประชุมค่ะ ซึ่งมีนายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานในการประชุม ซึ่งจะมีการพิจารณาการจ่ายเงินเพิ่มเติมให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตกหล่นที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆ โดยจะเสนอเยียวยาเดือนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน รวม 3,000 บาท เพื่อดูแลคนไทยทุกกลุ่มให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกันค่ะ โดยจากการประเมินพบว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับความช่วยเหลือครั้งนี้ไม่ถึง 2 ล้านรายค่ะ จากผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆ 2.4 ล้านราย แต่ในที่ประชุมก็จะมีการพิจารณาตัวเลขดังกล่าวอีกครั้ง ก่อนที่จะเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้พระราชกำหนดเงินกู้ 1 ล้านล้านบาท และเสนอต่อไปให้ครม.พิจารณาเห็นชอบต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในวันนี้ก็จะมีการประชุมเพื่อพิจารณามาตรการช่วยเหลือผู้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จค่ะ ที่ขึ้นว่าข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังก็ได้แจ้งไว้ว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือสำหรับกลุ่มนี้โดยเฉพาะออกมาค่ะ และในวันนี้ 4 มิถุนายนก็จะมีการเคาะมาตรการนี้ค่ะ ซึ่งมีอยู่ประมาณ 1.7 ล้านคน แต่ก็ต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติของแต่ละรายก่อนนะคะว่าตรงตามเกณฑ์หรือไม่ หากผ่านเกณฑ์และไม่เคยได้รับมาตรการช่วยเหลือใดๆมาก่อน ก็มีสิทธิ์ที่จะรับเงิน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะเสนอให้ใช้มาตรการอื่นช่วยเหลือต่อไป และในวันนี้นะคะก็จะมีการพิจารณาหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง เด็กผู้สูงอายุผู้พิการด้วยค่ะ ส่วนกลุ่มนักศึกษาหรือเยาวชนที่มีอายุไม่ถึง 18 ปีนะคะ ยังไม่มีมาตรการช่วยเหลือใดๆในขณะนี้ เพราะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอยู่แล้วค่ะ และอีกเรื่องที่จะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมวันนี้นะคะ ก็คือเงินเยียวยาเกษตรกรสำหรับเกษตรกรกลุ่มที่ 2 นะคะ ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ค่ะ ที่หลายท่านเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่พบข้อมูลนะคะ ในวันนี้ก็จะมีการเสนอให้ทบทวนมติ เรื่องการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ด้วยค่ะ ก็ต้องรอคอยฟังข่าวกันในวันนี้นะคะ และถ้าหากมีผลการประชุมหรือความคืบหน้าใดๆออกมาแล้ว ทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะนำข่าวมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะ หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ